โอเคครับเมนูครับ ผัดหมี่เบตงครับมื้อนี้ สูตรลูกอีสานครับ ลวกเส้นก่อนครับ เทื่อแรกนะครับมีอันนี้บ่เคยชิมจักเที่ย สี่ก้อน ห้าหก ครับเส้นที่ลวกไว้ประมาณนาทีสองนาทีครับพอลวกเสร็จแล้วก็เอาน้ำ น้ำเย็นมาราดครับ พักไว้ก่อนครับ ประมาณหกก้อนนะครับ เหลืออีกอยู่ สี่ก้อน รอเบิ่งครับผัดหมี่เบตง ครั้งแรกครับผม ผัดแบบให้ถึกปากเลยครับ ใส่น้ำมันหมูลงไปครับผม เทียมครับ ผมมัก ทุบใส่ถุงครับกระเทียมมันง่ายดีก็ตำครับ ทุบแป๊ะๆๆสามทีเทียเรียบร้อย เดี๋ยวกระเทียมนิดหน่อย เนื้อสิมีเป็นเนื้อหมูครับ เนื้อหมูบ้านเฮาปกติ ครับนี่ก็แซ่บแล้ว แล้วมีเป็นแฮมซะอีกครับ ผักก็มี หอมหัวใหญ่ครับครับหอมหัวใหญ่ หอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมเขือเทศ แล้วก็กะหล่ำ กะหล่ำปีครับไข่สองฟอง แล้วพิเศษครับใส่กุ้งพร้อมครับกุ้งแห้งของฝากจากภูเก็ตครับ ใส่กุ้งน้ำถ้ามีกุ้งสดยังสิแซ่บครับ แล้วใส่กุ้งแห้งแทนก็ได้ ปรุงรสให้มันนัวๆไปในตัวเลยครับใส่รสดีน้ำ ปรุงรส เน้นสีสันให้มันสวยงามครับ ที่ใส่เป็นซีอิ๊วซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วหวานสนอก มันสิบ่มันสิบ่มีกลิ่นอัน กลิ่นหอมคือจั่งพวกซีอิ๊วดำจั่งซี้ครับมันสิบ่มีกลิ่นแรง มันสิบ่เฮ็ดให้เส้นเราเสียรสชาติ เอาสีครับเอาสีเวลาเอา เส้นลงไปผัดสีก็สิงาม หมี่เบตงนี่สงสัยจะเป็นหมี่ภาคใต้ครับ แล้วผมจะเอาแต่สีอย่างเดียวครับใส่ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำหวาน เติมน้ำลงไปเลยครับนิดหน่อย น้ำลงไป เวลาใส่เส้นลงไปสีมันสีดำงามครับใครว่ามักสีดำก็บ่ใส่ก็ได้ ปรุงให้มันเข้าเครื่องครับอันนี้ก็มั่วๆครับเว้ย ธรรมดาตอนนี้ถ้ามีผักสุกยากก็ใส่ผักสุกยากลงไปได้ครับ แต่ไม่ได้ผักสุกง่ายครับอยู่ก็จำเป็นต้องใส่ผักสุกยาก เดี๋ยวจะปรุงน้ำ ปรุงน้ำผัดหมี่เข้าครับ ได้ไปเที่ยวเบตงได้ไปชิมของแท้ก็จะรู้ว่าเป็นรสชาติแบบไหนครับ แต่อันนี้ ปรุงตามใจครับขาดบ่ได้ซอสหอย ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรส และน้ำตาลครับ ขาดบ่ได้อีหลีก็ นี่ครับ นมโต๊ะ รสดีน้ำอีกนิดหน่อย ตุ๋นเนื้อหมูทอดเนื้อหมูไปในโตเลยครับปรุงรสไปในโต นี่กุ้งแห้งครับสุดยอด เกรดดีแล้วครับกุ้งแห้ง ของฝากจากภูเก็ต ถ้าบ่ดำสะใจก็ใส่ลงไปอีกครับ เป็นน้ำนิดหน่อยครับผม ไข่นี่ผมจะไข่เป็นอ่อนเส้นใส่บนเครื่องมันเส้นนะครับไข่นี่บ่ใส่ตอนนี้ ใส่แบบไข่ยางมะตูมเลยราดทั้งเส้นเลย สไตล์ผม เส้นมาลงครับอาทิตย์นี้ บ่อยากให้มันติดกันนะค่อยๆเอาลงครับ ลงทีละก้อน เหนียวนุ่มครับสุดยอด นึกแซ่บก็แซ่บครับเราจะเคยไปซิมอยู่ครับเคยไปภูเก็ตอยู่เที่ยนึงไปซิมพวกหมี่ฮกเกี้ยน หมี่สปัมจั่งซี้ครับ ผัดคือกันนะแล้วก็จะใส่น้ำซุป ใส่คะน้าแต่บ่มีคะน้าครับมื้อนี้ ใส่แต่พวกอาหารทะเลหมึกสดกุ้งสดแค่นั้นซื่อครับ อันเราใส่แฮมครับใส่เนื้อหมู มันแห้งไปเราก็ราดใส่น้ำลงไปอีกครับ ครับสีสันสวย นะครับ สุดท้าย หอมหัวใหญ่ครับ กะหล่ำปี ต้นหอมแล้วก็มะเขือเทศ มีผักหยังใส่ลงไปครับบ่ผิด ซิมเลยครับที่ ถ้าผมยามเวลาไปกินผมต้องเติม พริกมะนาวน้ำปลาอยู่แล้วครับนิสัยผม แต่สิกินแบบ original เหมือนกันครับสิบ่ทันได้ใส่พริกสิไปแยกใส่อั่นทีหลังครับเดี๋ยวพ่อกับแม่กินนำบ่ได้ เครื่องผัดให้ผักมันสุกก่อนครับผักสุกก็โอเคเลย ให้เส้นมันดูดน้ำพร้อม ดูดน้ำเข้าไป นี่ถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับเมื่อกี้เส้นกันนุ่มดูดน้ำดีแล้วครับ ปิดท้ายด้วยสูตรผม มาชิมกันครับ ชิมรสชาติมันก่อนครับ หวานเปรี้ยวพอดีบ่ นี่ครับ เปรี้ยวพอดีแล้ว กับไข่ลงไปครับ ไข่เป็นไข่ออนเซนครับ มั่วๆครับสูตร เสียงช่างเขาจะ สร้างบ้านอยู่ครับเสียงดังนิดหน่อย นะครับ เสร็จเรียบร้อย สดร้อนๆครับอาทิตย์นี้ เยอะตึงซิมครับผัดเสร็จแล้วซิมกันนะ แม่กำลังมกสมองครับ ปั้นไปให้ละเฮ้ย มานอนอย่างนั้นไม่ร้อนหมดนะ ให้ปั้นชิมด้วยเดี๋ยวเด้ออย่าตึงนะนะ โอ้ยมานอนเป่ากันมกสมองเลย
แซ่บไหม
ยังได้นุ่มอยู่ว่าเส้น เส้นนุ่มนิ่มนี่ครับเพราะลวกลวกแล้วมาผัด
หอม
นี่ครับผัดเสร็จเรียบร้อยแบ่งให้แม่ซิมแล้วครับ ผัดหมี่เบตงครับ เส้นนุ่มๆคือ เส้นก็คือมาม่าแหละครับแต่ลวกก่อนคือผัดมาม่าผัดอิหยังทั่วไป แต่เคยกินแต่ผัดมาม่าบ่เคยผัดกินนี่ แต่ว่าสิเส้นสิแซ่บกว่าครับ นี่ครับ ซิมแบบ แซ่บดีครับ นุ่ม หอม แซ่บกว่าเส้นมาม่า ผัดแบบมั่วๆครับ ผมมีบักนาวอยากเพิ่ม ก็กินแบบที่ก่อนแซ่บอยู่ดีครับ มันถึงขายมีซัวครับ สไตล์มัน ก็เห็นแต่เส้นมันครับมีซัวเลยฮะเคยมาผัดแต่เทื่ออยู่ หมูนี่แซ่บมากเลย เพราะว่าผัดใส่กับซอสหวาน สิหอม หมูตุ๋นไปเลย บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มก็แซ่บแล้วครับ แซ่บมาก สุดยอดนิ่มๆครับ เนื้อนำ เพิ่มรสชาติจักหน่อยครับ จอแม่มีปิ้งปลาดุก ต้มเส้นบ่แม่ ได้ต้มเส้นไหมใช่ไหม นี่ครับคือผม ใส่พริกน้ำ เคยไปภูเก็ตนี่เขามีมีสปัมมี ฮอกเกี้ยนมีหยังหลายอย่างครับ ไปไทยอีก อยากแซ่บใส่ซอสพริกนำอีกก็ได้ครับ เดี๋ยวผมใส่ไข่ดาว น้ำนิดหน่อยเริ่มมั่วแล้วครับที่นี่ เริ่มมั่วแล้ว เริ่มเป็นเมนูใหม่แล้ว อุ๊ย เหี้ยคล้ายๆอีกแล้ว แต่ผมมักก็ รสชาติจัดจ้านแบบ บ้านเราเลยว่าซั่นน่ะ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นน่ะถึงแฮมแฮ่งแซ่บครับ แฮมหอมๆแฮมสเปนครับ แซ่บมาก เผ็ดจัดจ้านสะใจวะบัดทีนี้ นี่ถึงสูดๆเอาในบ้านครับ แซ่บ เห็นมันนิ่มดีครับ แซ่บมากครับผม ไข่ดาวแบบ นิ่มๆ สุดยอด ใส่กุ้งแห้งแห้งหอม แซ่บมากครับผมสุดยอด ผัดหมี่เบตง เส้นมันนุ่มหอม ก็ยังมีเหลืองอยู่นะครับแซ่บคนละแบบ เฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวก็สิแซ่บ เดี๋ยวเหลืออยู่สามสี่ก้อนครับเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็น ก๋วยเตี๋ยวเบิ่ง ซดน้ำ เฮ็ดง่ายง่าย อย่าไปใส่ต้มเนื้ออย่าถึงเลย ก๋วยเตี๋ยวเครื่องในงัวเลย เส้นคือสิแซ่บดีผมว่า ได้แต่เนื้อเน้นๆครับที่นี่ แต่มัก มีขนาดใส่สิหวาน บรอกโคลีมี หน่อไม้ฝรั่งใส่ คือสิแซ่บ แซ่บมากครับผม เนื้อหมูนี่เข้าเนื้อเข้ารส ซุปเขียวหวานใหญ่ครับ สะใจ แซ่บมากครับสุดยอด ข้าวมันกุ้งแห้ง ช่วงนี้พ่อกับแม่กำลังสร้าง โรงรถครับหน้าบ้านก็เลยได้มานั่งกินครับ อยู่ครัว ร้อนก็ร้อน อยู่พู้นก็สิร้อนคือเก่าล่ะครับเดี๋ยวเบิ่ง เพราะเพิ่นตัดกอไผ่ออกแล้ว บ่มีกอไผ่นี่ร้อนแน่นอนนะครับ แซ่บครับเส้นนี้ ลองไปผัดเบิ่งครับ ใส่แบบ Luk Esan ลองเบิ่งครับรับรองว่าแซ่บ แซ่บเลยครับ อร่อย เติมแล้วก็เติมครับ พริกผงน้ำปลา เดี๋ยวจะมา เด็ดมาก ขอบคุณ ของฝากจากนครสวรรค์ครับดับเลยมีเบตงมาอย่างไรบ่ฮู้กันครับ อย่าลืมเอ่ยถามหาเบิ่ง ฝากของฝากจากนครสวรรค์แต่ได้เป็นมีเบตงมา อร่อยมาก สุดยอดครับ ล้างปากเลยผสมเขียวหวานนิดหน่อย หวานครับ หวานดี ต้มเขียวหวานนะ ครับเดี๋ยวไม่ขึ้นน้ำครับผม แต่มาครับเมื่อ